เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ณ ศูนย์แพทย์แผนไทยพนา อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ นายแพทย์ยงยศ ธรรมวุฒิ อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก พร้อมคณะได้เดินทางมาเป็นประธานพิธีเปิดโครงการ ออกหน่วยแพทย์ไทยเคลื่อนที่ ดูแลประชาชนที่มีอาการหลังติดเชื้อโควิด-19 โดยมีนายทวีปบุตรโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ นายแพทย์ปฐมพงษ์ปรุโปร่ง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ อสม สื่อมวลชน ประชาชนมาคอยต้อนรับอย่างสมเกียรติ ซึ่งกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก รวมพลังเครือข่ายด้านการแพทย์แผนไทย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอำนาจเจริญ ต่อยอดโครงการแพทย์แผนไทย สู้ภัยโควิด-19 ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ชูอำนาจเจริญ ส่งเสริมเป็นเมืองสมุนไพรที่ผ่านมา มีการส่งเสริมและสนับสนุนให้เกษตรกรหันมาปลูกสมุนไพร การพัฒนาและต่อยอดสมุนไพร เพื่อรองรับความต้องการของประชาชน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19